กลุ่มนักเรียนร่วงตกจากสไลเดอร์น้ำจนเสียชีวิต ในวันที่ 2 มิถุนายนปี 1997 กลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมนาปา ได้นัดกันไปเที่ยวสวนน้ำ Waterworld USA Concord ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ต้องการมาทำลายสถิติ clogging ซึ่งมันคือการเบียดกันเข้าไปในสไลเดอร์น้ำให้ได้มากที่สุด โดยใช้ขาดันข้างๆของรางสไลเดอร์ และค่อยๆเรียงตัวกันลงไปตามรางสไลเดอร์น้ำ สถิติเดิมที่นักเรียนรุ่นพี่ทำไว้คือ 76 คน พวกเขาขึ้นไปที่สไลเดอร์น้ำที่ชื่อว่าบันไซไปไลน์ซึ่งมีความสูงถึง 12 เมตร และยังเพิกเฉยต่อคำเตือนของเจ้าหน้าที่ พวกเขาเริ่มต่อตัวทำ clogging จนมีความยาว 6 เมตร ซึ่งน้ำหนักนักเรียนรวมกันตอนนี้มันมากเกินไปถึง 3 เท่าที่สไลเดอร์น้ำจะรับได้ ส่งผลให้โครงสร้างสไลเดอร์น้ำแตกออก ด้วยเสียงดังแครก ชิ้นส่วนได้ตกลงมาสู่พื้นทำให้เกิดเสียงดังสนั่น พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือของนักเรียน ร่างของพวกเขาได้พุ่งลอยกระจายไปในอากาศ ขณะที่พวกเขาพยายามเกาะส่วนต่างๆเอาไว้ บางคนก็ตกลงไปกระแทกเสาโครงสร้าง โดนก้อนหินโดนต้นไม้ ก่อนจะตกกระแทกถึงพื้น จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 32 คน และเสียชีวิต 1 คน